เป็นยังไงบ้างคะวันนี้รอบแรกจบไปแล้ว
ครับ ก็โอเคครับ
ครับดีนะ
ครับผมดีฮะดีมาก
โอเคครับ
ดีใจครับดีใจครับจริงๆ รอบแรกพวกเราก็เรียกว่าพวกเราคาดหวังกันพอสมควรเนาะเพราะพวกเราก็สั่งซ้อมกันมา
ครับ
เรียกว่าแรมเดือนเลย
ครับผม
นะครับผมก็ผ่านพ้นไปด้วยดีเรียกว่าสนุกกันมาก
ครับ
ใช่ทั้งแต่ละโชว์มีความ exclusive ด้วยเห็นบางโชว์ไม่อยู่ในซ้อมทุกคนก็improvise กันออกมาแบบว่าเฮ้ยเกินกว่าที่ซ้อมมาก
อ่า
ใช่เราก็ต้องขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนในรอบแรกที่มาดูพวกเรา
จำไม่ได้จริง ๆ แล้วอะ
เฮ้ย
จำไม่ได้มันเลยกลาย
เลยเปลี่ยนท่า
มันเลยกลายเป็นโชว์ที่พิเศษขึ้นมา
อ่า
ครับผม
ไม่หรอกจริงๆจำได้ครับ แต่ทุกคนแบบพอเข้าไปแล้ว feel มันได้ feel มันได้
ครับ
เออก็เลยออกมาดีมาก
อยู่มันได้ใช่ไหมผมมันยังไม่เตรียมเลยไอ้ฉากเนี้ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวเขารู้หมดเดี๋ยวเขารู้หมดโอเคครับ
รู้หมดฮะ
เมื่อคืนใครนอนไม่หลับบ้างไหมเอ่ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ยหลับสนิทเพราะว่าเหนื่อยเลยหลับสนิทนะหลับลึก
ผมผมนอนไม่หลับครับ
ทำไมฮะ
มีเสียงดังข้างห้องครับ ไม่รู้ทำอะไรกัน
ไม่คุณไม่คุณไม่ต้องมาปักปังผม ปักปังปัก
ปะปั๊ม
ปักปั๊มผม
ปรักปรำ
ผมก็นอนไม่หลับ
อ่า
เพราะอะไรครับ
เพราะว่า
เพราะว่าพี่ทอมไม่อยู่
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวประเด็นคือ
พี่ทอมไปเก็บของ
คุณนอนด้วยกัน
ใช่ใช่ผมเพิ่งไปเก็บของมา
ใช่พี่ทอมไปเก็บของ
ใช่
โอ้จะจนทำให้ตอนเช้าวันนี้นี่ผมก็หมดสภาพไป
ครับ
เรียกได้ว่าไข้ขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดห้า องศา ฟาเรนไฮต์ด้วยไม่ใช่เซลเซียส
ฟาเรนไฮต์ด้วย
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นหรอไม่แต่ก็คือนอนซมอยู่พักหนึ่ง
ครับ
จนได้น้ำของพี่ทอมมาก็ดีขึ้นครับ
ฮะ
หมายถึงหมายถึงว่า
พี่ทอมเอาน้ำมาให้
เอาน้ำเปล่ามาให้ให้กินเพื่อแบบเอ้ยรู้สึกว่าเจ็บคออะไรอย่างงี้ดีขึ้น
อ่าครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ดีครับ ดีครับ
ก็มองกล้องไหนครับเนี่ย
มองมองไปเรื่อยๆ
มองไปเรื่อยๆเนาะเปลี่ยนไปได้
แล้วอย่างนี้รอบถัดไปจะยิ่งเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่านี้ไหมหรือว่าจะมีอะไรที่แบบยิ่งกว่ารอบแรกไหม
แน่นอนครับ รอบต่อไป
ผมว่า
ใช่หลาย ๆ โชว์เราก็คุยกันแล้วว่าอาจจะมีความพิเศษเกิดขึ้นอย่าง
กว่าเดิม
อย่างโชว์ของความพิเศษของแต่ละคู่ที่คุยกันไปเมื่อกี้อย่างของคู่ผมเองก็ก็มีคุยว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรที่แตกต่างในการที่เต้นหรืออะไรเงี้ยที่แตกต่างจากโชว์แรกครับ
ที่ที่ต้องตั้งใจขึ้นเนี่ยอ่า
ทวิตเตอร์ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วเนี่ยบ้างคะ
โอ้ยต้องขอบคุณขอบคุณมากฝั่งนี้
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนนะฮะ
มากนะครับ
โอ้ขอบคุณ
นี่ถามความรู้สึกฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้อ่ะ
ครับ
ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ครับผม
แม็กนัทแม็กนัท
เป็นความตื่นเต้นอีกเหมือนเคยครับผม ก็เมื่อวานนี้ที่เป็นงานของ Fan Benefit ก็ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งผมก็แบบตื่นเต้นมาก ๆ เลยครับ พอมาเป็นวันจริงแล้วมันขึ้นเทรนด์อีก อันนี้ก็ยิ่งแบบรู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ภูมิใจครับผมว่าแบบมีคนแบบว่ารอติดตามเราอยู่นะ ไม่ใช่แค่แบบเขาว่าแบบปล่อยวาง แต่ว่าเขาก็แบบคอยแบบคอยช่วยเราเทรน คอยช่วยแบบอัปเดตอะไรเกี่ยวกับเราตลอดครับผม
อ่า
ซึ่งผมก็ภูมิใจ
ใช่ครับแล้วก็อยากอันนี้เพิ่งรอบแรกครับ
ครับ
แล้วก็ขอมีรอบสองนะฮะแล้วขอให้เป็นแบบที่หนึ่งยาวแบบว่า ยาวไปสักแบบหลายๆหลายๆหลายๆชั่วโมง
อ่า
ถ้าเป็นไปได้นี่ก็คือค้างไปเลยดีกว่า
ค้างไปเลยเนาะ
อันนั้นทวิตเตอร์แฮงหรือเปล่าพี่
ที่หนึ่งค้างไปเลย
ค้างให้ไปถึงทวิตเตอร์ค้าง
ถามอะไรต่อครับ
เสียใจมาก
แฟนๆคาดหวังว่าเดี๋ยวจะมีอะไรไหมเอ่ย
อ่ากระแสตอบรับดีมากเป็นไงบ้าง
หมายหมายถึงหลังจากนี้เหรอครับผม
ใช่ครับ
ก็จริงๆก็อยากให้ทุกคนติดตามนะว่าจะมีผลงานอะไรของเราทุกคนต่อไปไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่เชื่อครับว่าต้องมีแน่ๆ
ครับ
ครับ
นะฮะก็อยากให้ทุกคนติดตามนะเพราะว่าพวกเราจริงๆก็ยังมี plan กันอยู่บ้างเนาะ
อืม
ครับ
ฟอร์มวงไหมฟอร์มวงเลยไหม
ฟอร์มวงเอาไปทำอะไรดีครับวงพวกผมนี่
คือคือถ้าถ้าวงร้องเพลงตอนเนี้ยครับอาจจะยังไม่เกิดแต่ถ้าพูดว่าวงตลกปีสิบ
มา
หลังๆเราคุยกันแล้ววัยอายุเอ๊ะหรือว่าเราจะเลิกเป็นนักแสดงแล้วเราไปเป็น
คณะ
ตลกดี
ตลก
นะฮะไปเปลี่ยนดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่า way นั้นจะเป็นทิศทางที่ดีสำหรับเรามากกว่า
ใช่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 แต่ว่าแต่ว่าแบบพี่แม็กบิดไม่ได้นะไม่ได้ ทิ้งน้องไว้กลางทางนี้ไม่ได้เราเล่นหยอกหยอกหยอก
คือคือพี่หาทางตกไม่ถูก
อ่าโอเค
พี่ก็เลยแบบตายเอาไงดีวะคิดในหัว ถามต่อดีกว่าครับ
เอาไงครับ
มีแฟนๆทำวิดีโอมาให้ด้วย
ครับ
หลังจากดูแล้วเป็นยังไงบ้าง
ถามพี่ซีดีกว่าพี่ซีรู้สึกไงบ้างหลังจากวิดีโอ
หลังจากอ่าก่อนเราร้องเพลงใช่ไหมมีวิดีโอมาให้
อืม
ครับ
ก็คิดถึงพูดถึงแบบเราแบบห่างหายกับ วาย อาร์ ยู มานานมากประมาณหกเจ็ดเดือนได้อะประมาณประมาณ
ใช่ใช่
รู้สึกว่าเออภาพเก่าๆแบบกลับไปคิดถึงกองคิดถึงทุกคนในกอง
อืม
ช่างภาพช่างไฟผู้กำกับผู้จัด producing คิดถึงหมดเลย แล้วก็เหมือนอยากอยากอยากกลับไปแบบ เปิดกองอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
feel อย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่าเราก็หยุดกองมานานมาก
ครับ
ก็อยากขอบคุณกับแฟนคลับมากกับคลิปที่ตั้งใจทำให้เรา
อืม
ทำให้คิดถึง
ขอบคุณมาก
ก็คงคิดถึงกัน
เมื่อกี้มียืนปาดน้ำตาเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะฮะ
ตอนดูวิดีโอคลิปเห็นมียืนปาดน้ำตา
ใช่ครับเพราะว่าอืมรู้สึกอบอุ่นแบบว่าตื้นตันใจมากกว่าครับเพราะว่ารู้สึกว่าได้กลับมาเจอบรรยากาศเดิมๆได้เจอพี่ๆเขาเหมือนเดิม แล้วก็ได้เจอคนที่เขาเข้ามาดูเราความพยายามของเราเต็มที่เลยรู้สึกว่าอบอุ่น แล้วก็ทำทุกอย่างเต็มที่เพื่อพี่
แล้วกับการแสดงในครั้งเนี้ยค่ะ รู้สึกว่ารักในการเต้นมากขึ้นหรือยัง
ผมผมผม ผมรู้สึกว่าสนุกกับการเต้นมาก
ครับ
ใช่แต่ก็ต้องเป็นแบบพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผมก็ไม่ถนัดเรื่องนี้เหมือนกันเพิ่งเป็นโปรเจกต์แรกเหมือนกันที่เต้น
ชอบ
สนุกดี
ชอบที่ได้ทำ
แล้วเพลงพิเศษที่แต่ละคนเลือกมาค่ะนี่คือแบบเลือกมามายังไงบ้าง
อ๋อ
ไม่ต้องบอกชื่อเพลงก็ได้
ได้ครับจริงๆจริงๆในแต่ละเพลงครับเป็นเป็นเพลงที่ที่เรามีการคุยกันแหละ
ครับ
แล้วก็เราเหมือนกับว่าอยากให้เป็นตัวแทนของดวงดาวครับ
อืม
ฉะนั้นทุกเพลงมันจะมีความเกี่ยวข้องกับดวงดาวอย่างเงี้ยจะมีความน่ารักแบบเป็นอ่ะยูเรนัสเนปจูนอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ร้อนแรงเนี่ยแบบดวงอาทิตย์ หรือว่ามีความแบบน่ารักน่ารักเหมือนแบบพระจันทร์ที่เคียงข้างเราอะไรประมาณเนี้ยครับจะมีเรื่องราวที่เราคุยกัน
อ่า อืม
มีการคุยกันว่า character ของแต่ละคนเพื่อที่จะสร้างที่เอาเพลงมาใช้ในแต่ละโชว์ให้ดีที่สุดครับ
ครับ
ครบ mood ฮะครบ mood
ครบ mood
ครับจะเสริมไหมคะ
ครับ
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 ก็ขอบคุณแล้วกัน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆคนเลยทั้งโชว์แรกที่เพิ่งจบไปและเดี๋ยวโชว์ที่ สอง ที่จะเกิดขึ้นอีกอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็ขอบคุณนะครับพี่ๆแฟนคลับทุกคนที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ support ของพวกเราไม่ใช่แค่เพียงว่าวันนี้ที่มาดูเท่านั้น แต่ว่าเป็นการ support ของพวกเราตั้งแต่วันแรกที่ WHY R U เราตั้งแต่เวิร์กช็อปเลยจนถึงวันเนี้ยเราจบซีรีส์แล้ว แล้วเราเรียกว่ามี fan meet กันก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
ใช่ครับ
ครับขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณมากครับ
เอานัดมานัดหน่อยนะ
แฟนคลับอินเตอร์
แฟนคลับอินเตอร์
ขอบคุณภาษา
ภาษาอะไรดี
อ่า
เริ่มจากจีนก่อน谢谢中国粉丝นะฮะ
อ่า
อ่าต่อไปภาษาต่อไป
อ่าโอเคของผมแล้วกัน
อ่า
ฝฝรั่งเศสแล้วกันฮะ
อ่าฮะ
Merci tout le monde อ่า
อ่า
จริงๆพูดไปเลยแบบว่าเป็นภาษาอังกฤษสำหรับแฟนอินเตอร์ดีกว่า ผมว่านะเพราะว่ากลุ่มคนก็
อ่า
นี่
น่าจะแบบมาตามอะไรเงี้ย
น้องนัท
อ่าถ้าถ้าอย่างนั้นต้องลองนัดเลยครับผม
นัดหน่อย
Thank you to all the international fans who support us and WHY R U The Series. Uh, we love you guys.
อ่าโอเคครับ
ประมาณนั้นครับ
Mini heart เป็นของแถมมา mini heart
ครับ
ขออีกเก็นิดนึง
ได้ครับ